สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะทำ ten minute TABATA boxing HIIT นะคะ เราจะมาทำ สิบ นาทีให้มันแบบคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ เราจะ warm up ด้วยการ jumping jack หนึ่ง นาทีทำพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนทางนี้นะคะเรามาชง pre workout กันดีกว่านะคะ pre workout วันนี้ของเราเป็นกาแฟลาเต้ Nua ผงธัญพืชจากธรรมชาติล้วนๆวีแกน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ใครที่ทานเจอยู่หรือว่าแพ้นมนะคะ คุมอาหารลดน้ำหนักทานได้เลยนะคะ ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็น้ำตาลด้วย ที่สำคัญไม่มีสารกันเสียนะคะ ธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ก็ง่ายๆเหมือนชงกาแฟนมทั่วไปเลยนะคะ เราก็ใส่เป็นผงกาแฟเข้าไป แล้วก็ใช้ผง Nua นะคะ แทนครีมเทียมหรือว่านมสดนะคะ ใส่น้ำร้อนแล้วก็คนให้เข้ากัน ก็จะได้เป็นเนี่ยกาแฟลาเต้นะคะ ที่แบบดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ ดื่มก่อนออกกำลังกายได้เลยค่ะ ดี มาท่าแรกนะคะ High knee นะคะทุกคน ไปทีละท่านะคะ ท่าแรกขอ high knee ก่อน เตรียม
Three, two, one, work.
ไปค่ะ ดึงเขาดึงเขาขึ้นมาเกรงเท้ามาครับ
Three, two, one, rest.
ท่า ที่สองนะคะไปขอเบ้าสองที
Cycle one complete.
ลงไป split squat นะคะ สลับกันสองด้าน ฮู้
Three, two, one, work.
ไปค่ะ ฮึบ ลงไปแล้วขึ้นมา เบ้าสองที แยกขาออก
Three, two, one, rest.
ท่าต่อไปนะคะไปขอ
Cycle two complete.
ชก แล้วเอาเข่ากับศอกด้านตรงข้ามมาเจอกันนะคะ ทำครั้งเดียวก่อนนะคะ
Three, two, one, work.
ไป ฮึบ ฮึบ ดึงขามาฮึบแรงเจ้ามาฮึบ ฮึบ ฮึบ ชกไปด้านหน้าเกรงเท้าไปฮึบ
Three, two, one, rest.
เยี่ยมค่ะ
Cycle three complete.
เปลี่ยนข้างนะคะ เมื่อกี้ชกขวาเปลี่ยนเป็นชกซ้ายนะคะ เตรียมตัว
Three, two, one, work.
ไป ดึงเข่ามา บิดท้องมา
Three, two, one, rest. Cycle four, complete.
เยี่ยมค่ะท่าต่อไปนะคะ ตีเข่าข้างนี้ เตะขาอีกด้านหนึ่งนะคะ ฮู้
Three, two, one, work.
ไปตี ตีเข่าเตะ ตีเตะมาฮึบ
Three, two, one, rest. Cycle five, complete.
เยี่ยมค่ะอีกด้านหนึ่ง ตีเข่า เตะขานะคะ ฮู้
Three, two, one, work.
ไป ฮึบ ตีมา ฮะ ฮู้ ฮึบ
Three, two, one, rest.
เยี่ยมค่ะ
Cycle six, complete.
ท่าต่อไป เบขอชกบนสี่ที ชกล่างสี่ที สควอตลงนะคะ เกร็งท้องเกร็งก้น เตรียมตัว
Three, two, one, work.
ไป ล่าง บน ล่าง ดีค่ะฮึบฮึบ
Three, two, one, rest. Cycle seven, complete.
สุดท้าย jumping jack นะคะ ไม่ใช่ jumping rope โดดเชือก เชือกล่องหน เชือก ทิพย์ของเรา
Three, two, one, work.
มา ฮู้ jumping jack เดี๋ยวได้ทำนะคะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวได้ทำ jumping rope ไปก่อนนะคะ ฮู้
Three, two, one, recover.
เยี่ยมค่ะ jumping jack ต่อ
Tabata, complete.
หนึ่งนาทีค่ะ ฮู้ ครึ่งทางครึ่งทางมา เสร็จแล้วนะคะ วนใหม่อีกหนึ่งรอบ High knee ค่ะ ต่อด้วยเบ้าสองที split squat สลับข้างนะคะ ชก ตีเข่า ตีเข่า ถีบข้าง ชกบนสี่ชกล่างสี่ สุดท้าย jumping rope ค่ะ ฮึบ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวมาค่ะ ฮู้ ไม่หยุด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  ใกล้แล้วใกล้แล้วมา เตรียมตัวเตรียมตัว
Three, two, one, work.
ให้นี่ ฮู้
Three, two, one, rest.
เยี่ยม ค่ะ
Cycle one complete.
bounce bounce split squat นะคะ หายใจ
Three, two, one, work.
ไป
Three, two, one, rest.
ฟู เยี่ยม ค่ะ
Cycle two complete.
ชก และเข่านะคะ มา
Three, two, one, work. Three, two, one, rest.
เยี่ยมค่ะ
Cycle three complete.
อีกหนึ่งข้างนะคะ ฮู้ เตรียมตัวค่ะ
Three, two, one, work.
มา ชกมาแล้วเข้ามา เหยียดมา ฮึบเกร็งท้องมาฮึบ
Three, two, one, rest.
เยี่ยมค่ะหลังจาก นั้น
Cycle four complete.
เข่าข้างนี้ถีบข้างนี้นะคะ ใจร่ม
Three, two, one, work.
ๆมาฮึบ ฮู้ ฮึบ ฮู้ ดึงมาดึงมาดึงมา
Three, two, one, rest.
เยี่ยมค่ะอีกด้าน หนึ่งนะคะ
Cycle five complete.
นิดเดียวนิดเดียวสามท่าสามท่า เตรียมตัว
Three, two, one, work.
เข้ามา
Three, two, one, rest. Cycle six, complete.
ชกบนสี่ชกล่างสี่นะคะ อย่าลืมสควอตลงไปด้วยนะคะ เตรียมตัวเตรียมตัว
Three, two, one, work.
มา ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ฮู้
Three, two, one, rest.
เยี่ยมค่ะ
Cycle seven, complete.
jumping rope สุดท้ายนะ ได้เหงื่อได้เหงื่อได้เหงื่อ
Three, two, one, work.
มา เชือกทิพย์เชือกทิพย์ฮู้ ฮ่าโอ้ ดีมากดี มาก
Three, two, one, recover.
jumping jack ค่ะ
Tabata, complete.
จนกว่าจะจบเพลง มาอีกมาอีกมา เกร็งท้องเกร็งท้องไป มามามา ฮึบ ไปต่อไปต่อ ฮู้ ฮู้ เนเจอเนเจอ เฮ้ย นิดหนึ่งนิดหนึ่ง เยี่ยมค่ะ มาถึงเมนู post workout กันบ้างนะคะ วันนี้เป็นเบอร์รี่ Nua นั่นเองนะคะ ก็ทำง่ายมากเลยค่ะ มีเบอร์รี่แช่แข็ง แล้วก็ใส่ผงนัวเข้าไป สามถึงสี่ ช้อนนะคะ น้ำแข็งแล้วก็น้ำเปล่าปั่นให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้เป็นเบอร์รี่ Nua เพิ่มความสดชื่นแบบนี้ละค่ะ ทำเมนูร้อนได้เย็นได้นะคะ ก็สามารถเอามาทำอาหารได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นขนมเบเกอรี่ก็ได้ เพราะว่าเป็นผงธัญพืชจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ ข้าวหอมมะลิถั่วเหลืองข้าวโพดหวานสายพันธุ์ฮอกไกโด แล้วก็งาขาวนะคะ ใช้ง่ายอร่อยด้วยนะคะ แล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ไปลองกันดูค่ะ